ระยะนี้ไม่เหลือแน่นอนนะครับ นกที่เกาะบนตอไม้นะครับ กับกล้องยิงเร็ว Discovery แท้นะครับ นี่นะครับ Discovery แท้ ยิงได้ตั้งแต่ 10 เมตรจนถึง 70 เมตรโดยประมาณนะครับ แจ่มไหมครับตัวนี้แจ่มมากเส้นเล็งคมนะชัดนะครับ นี่นะฮะ Discovery กล้องยิงเร็ว HTNV 3x24 IR ลูกเล่นง่ายมากนะครับ ไม่มีปรับหลาให้ยุ่งยากด้วยนะครับผม ที่ผมทดสอบนกเนี่ยประมาณ 20 กว่าเมตรนะครับ นี่นะฟิกตายตัวนะครับ 3 เท่าหน้าเลนส์24 มิลนะบินไปแล้วนะครับ ก็คือต่อหม้ออันนั้นนะครับเนี่ย อันนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ วันนี้ก็มารีวิวกล้องยิงเร็วอีกเช่นเคยของ Discovery แท้มีใบเซอร์นะครับ อันนี้นะฮะ ตัวเนี้ยมันขายมานานแล้วนะครับ ประมาณสัก 3-4 ปีแล้ว แต่ก็จะมีล็อตใหม่มาเรื่อยๆนะครับล็อตนี้ก็เป็นล็อตของปลายปี 2025 นะครับของ Discovery กล้องยิงเร็วแท้นะครับ HTNV 3x24 IR นะครับเส้นเล็งแบบนี้เลยนะครับ กระจกต้องบอกว่าใสมากนะครับ แล้วก็เส้นเล็งดำแล้วก็คมนะฮะบางก็จริงแต่ดำแล้วก็คมนะครับ ท่านใดต้องการกล้องยิงเร็วสำหรับสายล่าจริงๆ ตัวเนี้ยโคตรของโคตรเหมาะเลยนะครับผม สิ่งที่แถมนะครับก็จะมี ผ้าเช็ดเลนคู่มือนะครับ นี่ระดับน้ำตั้งกล้องไฟฉายคาดหัวนะครับ ขาจับพร้อมตัวไข จะเอาขาราง 11 หรือ 20 มิลน่ะแจ้งเราได้นะ เราสลับให้ได้นะครับแล้วที่สำคัญนี่เลยนะครับ ฝากระดกด้านหน้าด้านหลังนะครับ หน้าเลนกว้าง 24 มิลลิเมตรกระจกใสนะฮะอัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้าไล่ฝุ่นไล่ฝ้านะครับ นี่นะครับ ไม่มีปรับหลาให้ยุ่งยากนะเล่นง่ายมากนะครับ มีไฟในเส้นเลงสีแดงสีเขียวนะ ผมเปิดไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าเนาะเห็นไหมฮะ นี่ไฟในเส้นเลงนะ สีแดงสีเขียวนะครับ เปิดได้นะครับ นี่สีเขียวนะครับ กลางคืนจะชัดมากนะครับ ชัดมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปุ่มไฟนะครับ ความสว่างของเส้นเลนของไฟนะหมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ฝากระดกนี้ปิดได้นะ สั้นมากนะครับ ความยาวแค่ 6.5 นิ้วเองนะ 6.5 นิ้วนี่โคตรสั้นเลยนะ ผมอ่านบรรทัดมาวัดให้ดูมาวางให้ดูนะเนี่ย 6.5 นิ้ว น้ำหนักนี่โคตรเบาเลยนะครับ แค่ 2.1 ขีดนะฮะ 2.1 ขีดนี่โคตรเบาเลยนะครับ เบามากนะครับ แต่ทนนะฮะ เบาแต่ทนนะครับ มีปรับตาหลังนะฮะสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะฮะ ก็ปรับตัวนี้ช่วยได้นะครับ ปิดฝากระดกไปนะครับ ไฟอยู่อันนี้ ปุ่มปรับขึ้นลงซ้ายขวานี่ตามที่ผมชี้ ดึงขึ้นหนึ่งทีหมุนปรับนะฮะ ปรับเสร็จก็กดลงนี่ก็ล็อกแล้วนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาเป็นปรับนอกทั้งคู่แบบล็อกได้นะครับ set zero ได้นะ ถ้าใครจะ set zero ก็คลายหกเหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าเลนส์ก็อย่างที่บอก 24 มิล เป็นกล้องยิงเร็วที่ชัดนะครับ ชัดมาก ย้ำว่าชัดมากแล้วเล่นง่ายนะครับ ระยะที่หวังผลที่เขาใช้กันก็ประมาณ 10 เมตร จนถึงไม่เกิน 70 เมตรนะครับ 10 เมตร จนถึงไม่เกิน 70 เมตรนี่แจ่มมากนะครับปืนลมลูกกดได้หมดเลยนะ ย้ำนะสำหรับสายล่านะ มันเป็นกล้องยิงเร็วอาศัยยิงสุ่ม สายล่าเหมาะมากนะ จะไม่ใช่แบบสายล่าเป้านะแบบยิงเป้าเล่นอะไรเงี้ย อันนี้แค่พอได้ แต่ถ้าเป็นสายล่านะครับ สายล่าต่างๆนะครับ เข้าป่าเดินดง ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผม ราคานะครับ ของแท้เนี่ยถ้าโอน 1,790 ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่ม100ก็เป็น 1,890 สนใจก็โทรหาทักหาได้มีเก็บปลายทางด้วยนะครับ